ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Home Sweet Home ออนไลน์ในที่สุดเกม Home Sweet Home ก็เปิดให้เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคน แต่เมื่อวานเนี่ยว่าจะทำคลิปเปิดหม้อละโมบแต่หม้อละโมบมันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยต้องรอวันนี้ วันนี้ทีมงานก็ได้แก้แล้วมันเปิดเร็วขึ้นเยอะกว่าเดิมนะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดหม้อละโมบนะ นี่ขอพูดถึง skin นี้มีใครได้บ้าง นี่ skin ไทย มีใครได้บ้าง 1,000 คนที่สแกน QR code ทันจากเซอร์ไวนี่คือแบบ รู้สึกว่าตัวเองดวงดีที่แบบนั่งทำแล้วนั่งทันนะทุกคน ใครไม่ทันก็เสียใจด้วยนะทุกคน <laughs> วันนี้เราก็จะมาเปิดหม้อละโมบกันนะทุกคน ใส่ชุดพี่ติมนี่แหละมาเปิดเพื่อความดวงดีของประเทศไทย ไปดูกันเลย เรามาเริ่มจากหม้อพดด้วงดีกว่า หม้อพดด้วงก็ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน เราต้องการแค่นี่ ชาแล้วก็อันนี้กระเป๋า ใช่ ที่เหลือมันเป็นของเสริมในการเล่นแต่ละรอบเฉยๆเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย 90 หม้อแรก ก็คือ5หม้อแรกของ 90 ใบที่จริงมันแจก 105 ใบนะ เราเปิด test ไปมันช้าก็เลยแบบเลื่อนมาเปิดเป็นวันนี้แทนทุกคน มาดูกันเลยว่า 5 ใบแรกเราจะได้อะไร <coughs> ไปดูกันเลยขอเกลือแน่เลยเนี่ยเฮ้ยสติกเกอร์ อีของพวกนี้มันเป็นของเพิ่มคะแนนแต่ละเกมนะทุกคน Oh my god 15 ใบแล้ว อันนี้ใบที่ 15 Oh my god ทำไมมันเกลือจังเลย ใบที่ 20เราจะได้กระเป๋าไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ my god เราได้แล้ว เราได้ มันเป็นแบบชาตรามือหรือเปล่า เราขายแค่กระเป๋านะทุกคน เหลือ 65 ใบ มาดูกันว่าเราจะได้ไหมเกลือ เกลือย่า อุ้ย
อุ้ย
ครบแล้ว อันนี้เราจะอธิบายนิดหนึ่งนะ ถ้าเก็บของเนี่ยสองอันเนี้ยครบแล้วเราว่าเก็บหม้อไว้ดีกว่า รอของรอบหน้า เพราะว่าถ้าเปิดต่อแล้วมันได้ซ้ำมันจะกลายมาเป็นเนี่ยพดด้วง เราอยากให้คนเก็บนะตรงเนี้ย เราว่าเราพอจากหม้อพดด้วงดีกว่า ต่อไปเราไปเป็นหม้อละโมบที่ทุกคนรอคอยดีกว่าทุกคน เพราะว่ามัน มี skin ยังไงล่ะ เห็นไหม มันมี skin oh my god โห มาดูกันว่าเราจะได้ skin ทองกี่ skin 100ใบ เราจะเปิดหมดเลยนะฮะเนี่ย มาดูกัน 5ใบแรกของ100ไปกันเลย โอ้ my god ได้ skin 10ใบ โอ้ my god อะไรอะสัญลักษณ์บนหัวเหรอ15ใบ ไปกันเลย โอ้ my god เฮ้ยเราได้อันนี้ เราได้ที่ติดหลัง แล้วเราได้ชุดอันนี้มาด้วย มิวมิวปะ20ใบ ทองออกไหม อุ๊ย เบล หัวใจ ตุบตับ ตุบตับ อ๋อ อันนี้ก็คือ skin ไฮ25ใบ โอ้ my god skin ยายคำ30ใบ โอ้โห ทุกคนมันเกลือจังอ่ะ30ใบยังไม่ออกทองเลย35อุ๊ย ได้ skin ม่วงมา ได้ skin ม่วงของ หมา ป่า ชื่ออะไรไม่รู้ลืม <laughs> อุ๊ย แต่ skin เจนนี่สวยนะ เราได้ม่วงมา1อันเองอ่ะ เปิดไปแบบ30ต่อไปก็คือ40อยากได้ทองอ่ะ โอ้ my god ยังไม่ได้ทองเลยเหลือ60ใบแล้ว ขอสีทองได้ไหม ขอสีทอง เหล็กไหล5อัน เกลือแบบเต็มเต็มพิกัด 50อันนี้คือครึ่งทางแล้วทุกคน โหแจกแต่เหล็กไหลอะกะจะให้ซื้อเลยไหม45ไม่ใช่55โหเกลือ ขอ skin ทองเขา skin ได้ไหม รับก่อนนะต่อไปโปรไฟล์ยูริ65โอ้ my god ทำไมมันไม่มี skin ทองออกมาเลยอะทุกคน โอ้ my god อะไรเนี่ย จะหมดแล้วนะเหลือ20หมวก <laughs> ฉันต้องการ skin เกลือจังเลยเหลือ25ใบสุดท้ายไปเลย เออ เกลือเกลือเออเออ ได้ยันมาฮะ20ใบสุดท้ายนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ไหม ของสัก skin เถอะขอร้อง มันร้อยใบนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะที่แบบไม่ได้ skin เลย โอ้ my god อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ โอ้ยไม่ได้อยากได้ skin อี ภายในนะ โอ้ย skin เอเลี่ยน ซูเปอร์ไซยาเวอร์ ฟิเชลเนี่ย มันไม่อยากได้อะ ทุกคน5ใบสุดท้าย เอาทอง ก็เอือเกลือ เวิม เอาละเป็นยังไงบ้างทุกคนชอบกันไหมของที่เกมแจกมาก็เกลือเกลือทั้งนั้นเลยนะทุกคน ใครที่ได้ skin เยอะๆอย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะทุกคน โอ้โหวันนี้เกลือมากไปแล้วไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย